พรีวิวฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ สี่ ทีมสุดท้ายในคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา สองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับโรม่า ณ สนามโอลด์แทฟฟอร์ด ความพร้อมของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์และสกอตต์แม็กโทมิเน่พ้นโทษแบนกลับมามีส่วนร่วมในเกมนี้ได้ โดยมีความเป็นไปได้สูงที่ป็อกบากับคาวานี่ จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง หลังมีชื่อเป็นเพียงตัวสำรองในเกมเสมอกับลีดยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และมีความเป็นไปได้ที่เมสันกรีนวูดจะถูก drop เป็นตัวสำรองเพื่อเปิดทางให้ป็อกบา ประจำการริมเส้นฝั่งซ้าย โดยดาวิด เดเคอาสลับเฝ้าเสากับดีนเฮเดสัน ส่วนโรม่ามีเพียงนิโคโลซานิโอโลกับเปโดเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถลงช่วยทีมได้ แต่ในเกมนี้พวกเขาจะได้คริสมอริงและเฮริกมาคิทยานสองเด็กเก่าปีศาจแดงกลับคืนสู่ทีม โรเจอร์อีบันเยสติดโทษแบนในเกมที่พวกเขาพ่ายต่อกายารีเมื่อวันอาทิตย์ จะได้ประจำการในแดนหลัง โดยที่จานลูก้ามันชินีกับไบอันคริสตันเต้เบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในแนวรับ และเลโอนาร์โด ซาปินาโซล่ากับบูโน่เปเรสขับเคี่ยวที่บทบาทวิงแบ็กฝั่งซ้าย มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวที่คริส สมอลลิงจะพร้อมเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเก่าของเขาในศึกยูโรปาลีกกลางสัปดาห์นี้ อดีตเซนเตอร์แบ็กของแมนยูต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บและไม่ได้ลงเล่นเลยตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ถูกคาดการณ์ว่าสมอลลิงจะต้องเรียกความฟิตไปอีกอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ แต่ทว่าเมื่อเย็นวันอาทิตย์เขาได้กลับมามีชื่ออยู่ในรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของโรม่าที่ออกไปเยือนกายารีอีกครั้ง หลังจบเกมนัดดังกล่าว ปาโล ฟอนเซกาผู้จัดการทีมได้พูดถึงความฟิตของคริส สมอลลิงพร้อมเปิดเผยว่าเจ้าตัวอาจจะได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่องในการพบกับปีศาจแดงในเกมกลางสัปดาห์นี้เลยก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามโรม่าจะไม่มีมัลชินี่เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งอีกคนที่โดนไล่ออกไปในเกมล่าสุดกับอาแจ็ค จนต้องโดนแบนไปหนึ่งเกมด้วยกัน สัปดาห์นี้การันตีได้เลยว่าแฟนฟุตบอลทั่วโลกต่างจับจ้องมาที่สังเวียนพรีเมียร์ลีกกับบิ๊กแมตช์ดุเดือดและเป็นกระแสยาวนานที่สุดแมตช์หนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษ ซึ่งแฟนบอลชาวไทยเรียกว่าศึกแดงเดือด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านปะทะกับหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยทั้งคู่จัดเป็นสองสโมสรที่ประสบความสำเร็จและมีแฟนบอลติดตามเบอร์ต้นๆของโลก โดยเฉพาะแฟนบอลในประเทศไทย เห็นได้จากปรากฏการณ์ที่เหล่าเดอะคอปต่างพากันใส่เสื้อทีมรักออกมาเฉิดฉาย ตอนที่หงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งในฤดูกาลนี้แม้ทั้งคู่จะหมดลุ้นแชมป์ไปแล้ว แต่ด้วยศักดิ์ศรีที่ค้ำคอย่อมไม่มีใครยอมกันอย่างแน่นอน โดยในฤดูกาลนี้ทั้งสองเปิดศึกกันไปแล้วสองครั้ง เดือนมกราคมที่ผ่านมาเป็นการเจอกันครั้งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์บ้านของลิเวอร์พูล เสมอกันไปแบบโนสกอร์ ศูนย์ศูนย์ และครั้งที่สองเป็นการเจอกันในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ ณ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของแมนยู ซึ่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเฉือนชนะไป สามสอง และสัปดาห์นี้ทั้งคู่จะต้องมาคิดบัญชีแค้นกันอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีก โดยปีศาจแดงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดง ซึ่งจากสถานการณ์ล่าสุดแมนยูดูจะฟอร์มเข้าฝักและสบายตัวกว่า โดยการรั้งอันดับรองจ่าฝูง มีแต้มทิ้งห่างอันดับสามอยู่ถึงห้าคะแนน ขณะที่ลิเวอร์พูลทีมเยือนประสบปัญหาผู้เล่นหลายคน จนรั้งอยู่ในอันดับที่หก และต้องลุ้นหนักในการไต่อันดับขึ้นสู่ท็อปโฟร์ สำหรับสถิติพบกันในศึกพรีเมียร์ลีกของทั้งคู่ เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ดูเหนือกว่า แมนยูชนะ หกสิบแปด ครั้ง ลิเวอร์พูล ห้าสิบเจ็ด ครั้ง และเสมอกัน ห้าสิบ ครั้ง โดยหากเจาะไปยังสถิติการพบกันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ปีศาจแดงคว้าชัยชนะไปถึง สี่สิบสาม ครั้ง เสมอ ยี่สิบแปด ครั้ง และหงแดงบุกมาคว้าชัยเพียง สิบหก ครั้งเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยความเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ประกอบกับความแค้นจากบอลถ้วยและสามแต้มที่เปี่ยมไปด้วยความหมายสำหรับหงแดง แมตช์นี้จึงการันตีความมันได้อย่างแน่นอน เปิดจอรอรุ้นไปพร้อมกัน วันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และห้ามพลาด วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พี พี ที วี ยังวอร์มเครื่องให้แฟนบอลได้ชมฟอร์มร้อนแรงของจ่าฝูง และว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีก เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการออกไปเยือนปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซอีกด้วย สัปดาห์นี้มันขีดสุดกับศึกแห่งศักดิ์ศรีวันแดงเดือด และชมฟอร์มจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกถ่ายทอดสดผ่านทางหน้าจอฟรีทีวี และ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เปิดโผกรรมการเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้ออกมาเรียบร้อย เปิดประวัติเคยทำแฟนบอลหงแดงไม่ปลื้มในนัดเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินคนดังชาวอังกฤษได้รับเลือกให้ลงทำหน้าที่เป่านกหวีดเกมแดงเดือดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคมนี้ ขณะที่สจวตเบิร์นและไซมอนเบนเนตจะทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ตัดสิน โดยมีเคกพอลสันเป็นผู้ตัดสินที่สี่ และพอลเทนี่ทำหน้าที่กรรมการดู วี เอ อาร์ ส่วนทิโมธีวูดเป็นผู้ช่วยกรรมการดู วี เอ อาร์ ในฤดูกาลนี้โอลิเวอร์ลงตัดสินเกมของแมนยูมาแล้ว สาม นัด ในนัดที่บุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามสอง ชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง และออกไปเสมออาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวกับทอมฮีตันผู้รักษาประตูฝีมือดีของแอสตันวิลล่าหลังเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว โอเลกุนาโซชานายใหญ่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องการนายทวารที่มีประสบการณ์เพื่อเข้ามาเป็นกำลังเสริมให้กับดีนเฮนเดอร์สัน หากว่าดาวิดเคอาร์ตัดสินใจอำลาทีมหลังจบฤดูกาล ในด่านสเปนต้องตกเป็นตัวสำรองในช่วงหลังทำให้มีข่าวว่าอาจจะต้องย้ายทีมเพื่อหาโอกาสในการลงสนาม หรือหากต้องการอยู่ต่อไปก็ต้องยอมรับสภาพการเป็นตัวสำรองของนักเตะรุ่นน้องในทีม เฮนเดอร์สันกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังได้รับโอกาสขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนที่ หลายคนเชื่อว่าโซชาจะมอบตำแหน่งมือหนึ่งให้กับผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสี่ เป็นการถาวรนับตั้งแต่ซีซั่นหน้า ในขณะเดียวกันพวกเขาก็กำลังวางแผนมองหานายด่านตัวสำรองที่มีประสบการณ์เพื่อเป็นแบ็กอัพอีกด้วย ฮีตันนั้นเติบโตมาจากการเป็นเด็กฝึกของแมนยูไนเต็ดในช่วงปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบ อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่เคยลงเล่นในทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ยูโรสปอร์ตรายงานว่าเจสซี่ลินการ์ดตัดสินใจที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้น กองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ย้ายมาเล่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเมื่อช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว โดยสื่อดังกล่าวเชื่อว่าเขาตั้งใจที่จะค้าแข้งในลอนดอนต่อไปหลังจบฤดูกาล ช่วงต้นฤดูกาลลินการ์ดโชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังกับแมนยูไนเต็ดและไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจจากโอเลกุน่าโซชาผู้เป็นกุนซือมากนัก โดยได้ลงเล่นเพียง สาม เกมในศึก เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากที่ย้ายมาเล่นกับขุนค้อนด้วยสัญญายืมตัวเมื่อเดือนมกราเขาก็ระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงสนามไป สิบเอ็ด เกมยิงไป เก้า ประตูพร้อมกลับมามีชื่อในทีมชาติอังกฤษเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่าเวสต์แฮมต้องการซื้อลินการ์ดมาร่วมทัพแบบถาวรในซีซั่นหน้าและนักเตะก็พร้อมจะปักหลักอยู่ในกรุงลอนดอนต่อไปเช่นกัน แต่ทางแมนยูไนเต็ดยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ คาดว่าพวกเขาจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของลินการ์ดหลังจบฤดูกาล เอริก บายี่ปากหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจว่ารู้สึกดีใจและแทบไม่ต้องคิดมากกับการจรดปากกาต่อสัญญากับสโมสรออกไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับออปชั่นอีกหนึ่งปี นอกจากนั้นเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวไอวอรี่โคสต์ยืนยันว่าเขาต้องการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้และตั้งเป้าก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้า ผมดีใจมากการตัดสินใจครั้งนี้ผมแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย ผมรักสโมสรแห่งนี้และรักการลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ผมมีความสุขและพวกเขาเป็นเหมือนกับครอบครัว ทุกอย่างดีมาก ตอนนี้ผมหายจากอาการบาดเจ็บและรู้สึกฟิต